สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆจ้ะ วันนี้มาแวะซื้อ อาหารให้น้องแมวค่ะ อาหารละลายนิ่วในตัวนะคะ เขาจะเปิดขาย วันจันทร์ ถึงวันอะไรนะ หยุดทุกวันพุธเนาะ อาทิตย์หนึ่งหยุดวันพุธวันเดียว มันไม่เปิดเลย อ่ะทำไมไม่เปิดอ่ะ
ใกล้ประตูไปไม่เปิด
มาเลือกอาหารให้น้องแมว น้องแมวสองตัวมี เขาจะเป็นนิ่วเนาะ เขาต้องกินหัวอาหารละลายนิ่วในตัวเนาะ ตัวนี้เหรอ
นี่แหละเลือกอันไหน
สองตัวนี้มันกินได้
300 กว่าบาท
แมวทำหมันมา แมวทำหมันมา มันจะฉี่ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกเนาะ มันต้องกินหัวอาหารแบบนี้ตลอดเลย อันนี้ก็เป็นร้านอาหารของน้องหมาน้องแมว มีทุกอย่าง มีทุกราคา มีอย่างดีอย่างไม่ดี หัวอาหาร มีทุกอย่าง
ลุงหยิบไม่ถูกอ่ะ
ของใช้น้องแมว ของใช้น้องแมวน้องหมา อาทิตย์หนึ่งเขาจะหยุดวันเดียวคือวันพุธ
กินมาหลายปีแล้ว
ของหมาของแมวเยอะเลย อันทางนี้ก็เป็นหัวอาหารน้องหมา น้องหมา ข้างบนก็ของน้องหมา เยอะ น้องหมา น้องแมว เยอะมากเลย ถ้าที่บ้านหมดก็จะมาซื้อที่นี่
เนี่ยนะ
มีหลากหลาย มีทุกอย่าง อาหารน้องหมาน้องแมวค่ะ แต่มียี่ห้อ เป็นอาหารละลายนิ่วในตัวเนาะ ก็จะมีราคาแพงกว่าอย่างอื่น
ป้องกันนั่นแหละป้องกัน ซองเขียวตรงนู้นน่ะ
จะมีราคาแพงกว่าอย่างอื่น
ซองเขียวแต่สีทองไม่ใช่
อันนี้385ถุงนิดเดียว 385อันนี้699เรากี่โล
อันนี้ป้องกัน เป็นซองอย่างเงี้ย
ฮะ
ใช่ป่ะวะ
อะไร
นี่อยู่นี่
เออแบบนี้แหละ
นี่ไซส์เล็กนี่
อืม ไปสู่อย่างนี้
ตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอ
สูตรรักษาใช่ไหม
ตัวนี้ละลายนิ่วในตัว
อืม
ปกติมันกินตัวไหนอยู่
นี่แหละนี่
ใช่เหรอ
เออนี่แหละ
ถุงเท่าไหร่อย่างนั้น ถุงแค่นี้ตั้ง700กว่าบาทถุงแค่นี้700กว่าบาทนิดเดียว
200 ใช่สูตรนี้แหละ
อันนี้1,200
กินได้กี่วันวัน
ถุงเท่าไหร่นะ
200 กว่าบาท
ตัวนี้ก็ละลายนิ่วในตัวไม่ใช่เหรอเนี่ย
ตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้ตัวเล็กกว่านี้
เหรอ อ๋อ
เป็นตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้วะ
ตัวนี้700กว่าบาท
เอาเป็นอย่างนี้กินตัวนี้อะไรนี้ เอาไปสองห่อก็ได้
สองห่อเท่าไหร่อ่ะ
200-400 บาท
โอ้ นี่ได้เยอะกว่าหรือเปล่า
มันต้องเป็นสูตรนี้
เหรอ
สูตรนี้มัน
นี่สองห่อนี้400กว่าบาท
นี่ เออ ก็219 บาทนะห้องอ่ะ
จะไม่ต้องให้ตัวอื่นเขากินไงตัวอื่นกินอย่างอื่นได้ไง ไม่ กินไม่ได้อยู่สองตัว
สองห่อ
สองห่อห่อนิดนึงเนาะ อ๋อปกติมันจะกินยี่ห้อนี้ใช่ไหม
ก็มันห่อละพันฝ่านิดเดียวเองอ่ะ
1,200อ่ะที่มันเคยส่งมาให้ อันนี้ สองห่อตก400กว่าบาทจ่ายตังไป
ไม่พอด้วยตังค์
ก็ไม่ต้องให้ตัวอื่นกินก็ให้แต่พวกนั้นกินมันเปลือง ขาดเท่าไหร่
สมาชิกค่ะ
90
ขาดเท่าไหร่นะ
อ่ะนั่นเข้าไปมี300 กว่าบาทเอง
แบงค์พันไปเอามานี่แบงค์ปีกมานี่
ด้วยสมาชิกค่ะ
สมาชิกลืมไปแล้วของใครแกมีไหม
ไม่มี
ไม่มีได้เห็นแกสมัครอยู่ทุกคน
เหรออ๋อมีสมาชิกเหรอเอาสมาชิกก็คิดกัน
เบอร์
ก็บอกเลย
086-363-5852
เห็นบอกไปเลย
086
363-5852
มีไหมนะน่าจะมีไหมจำได้บอกเขาตะก่อนนะ
ไม่เห็นขึ้นเลย
086
ของตาชัยไม่ใช่เหรอสมาชิกอะ
ไม่มีก็ไม่เอา
รอตังทอนก่อน
สูตรนี้แหละที่มันกิน
สองห่อก็400กว่าบาท ไป กลับจ่ายตังค์แล้วกลับ ห่อนิดเดียวเนาะ200กว่าบาทกลับแล้วค่ะกลับแล้วมาแวะซื้อหัวอาหารน้องหมาน้องแมว หัวอาหารละลายนิ่วในตัว คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ